ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ประวัติการศึกษา ผอ.นิดา นันตกูล จบการศึกษา หลักสูตรการสาธารณสุขชุมชน ผดุงครรภ์อนามัย โรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยผลการเรียน ลำดับที่หนึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จบปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประวัติการรับราชการ ผอ.นิดา นันตกูล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่ง เจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข รวมระยะเวลา สิบแปด ปี เก้า เดือน และโอนย้ายมากระทรวงมหาดไทย สังกัดเทศบาลเมืองพิชัย ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมสุขภาพ เมื่อ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน รวม สิบแปด ปี เก้า เดือน รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี หก เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้รับโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ ซึ่งเป็นเหรียญสำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความชอบในราชการ และได้รับโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจในชีวิตการทำงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนานันทวดี ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ติดตามการดำเนินงานชมรม To be Number One ด้านการเฝ้าระวังป้องกันยาเสพติดในชุมชน ณ บ้านฟ่อน ตำบลชมพู อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับเกียรติบัตรเสนอชื่อให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดลำปางในระดับ ซี หนึ่งถึงห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รับโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการธนาคารวัสดุรีไซเคิล สี่ร้อย ชุมชน ระดับภาค ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เทศบาลเมืองพิชัย สนับสนุนบ้านต้นมื่น หมู่ที่ สิบสี่ เข้ารับการตรวจประเมินการบริหารจัดการขยะในชุมชนรับโล่รางวัล กองทุนหลักประกันสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัดของจังหวัดลำปาง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมกับ แปด จังหวัดภาคเหนือ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่รับโล่รางวัล ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ระดับภาค ผ่านเข้ารอบที่หนึ่ง ประเภทชุมชนขนาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเทศบาลเมืองพิชัยสนับสนุนบ้านต้นยางหมู่ที่สี่ และบ้านต้นมื่น หมู่ที่ สิบสี่ เข้ารับการตรวจประเมินการบริหารจัดการขยะในชุมชน รับโล่รางวัล ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเข้ารอบที่หนึ่ง ประเภทชุมชนขนาดกลางโดยเทศบาลเมืองพิชัยสนับสนุนบ้านม่อนเขาแก้ว หมู่ที่สาม เข้ารับการตรวจประเมินการบริหารจัดการขยะในชุมชน จังหวัดลำปาง รับโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจังหวัดสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเทศบาลเมืองพิชัย ส่งนวัตกรรมหม้อดินกินน้ำแกง บ้านม่อนเขาแก้ว หมู่ที่สาม เป็นตัวแทนของจังหวัดลำปางในการรับการตรวจประเมินจังหวัดสะอาดรอบตัดสินในระดับประเทศรับโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งธนาคารขยะรีไซเคิลต้นแบบ จังหวัดลำปาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเทศบาลเมืองพิชัย สนับสนุนบ้านต้นมื่น หมู่ที่ สิบสี่ เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการดำเนินงานธนาคารขยะในชุมชน บทกลอนนี้เป็นคำร่ำลา หากเก็บไว้ น้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ ผอ.นิ่มใจอยู่ใน ทุกๆห้องใจ ชาวพิชัยมอบให้เธอ
หากวันนี้คือวันร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ หากเรานั้นยังคง เหมือนเดิม ช่วยเสริมต่อเติมฝันถึงวันที่มี เหนื่อยล้าและหม่นหมองกลับมองย้อนไปอีกที ว่าเธอนั้นยังมีฉันไง
รับใช้ราษฎร์ รับใช้รัฐ
สามเจ็ด ปี สุขภาพดี เพื่อนพ้องพี่ มีหมอใหม่ โรคระบาด คนสัตว์ ปราบเร็วไว อสม.ร่วมใจ พิชัยน่าอยู่ ดูรางวัล
หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ หากเรานั้นยังคง เหมือนเดิม ช่วยเสริมต่อเติมฝันถึงวันที่มี เหนื่อยล้าและหม่นหมอง
เมืองชุมชนคัดแยกตลอด
กลับมองย้อนไปอีก
ปลอดขยะ
ว่าเธอนั้นยังมีฉันไง เอ่ยคำ
ชาวบ้านพระร่วมรวมใจ ในแห่งหน
ต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป
สุขภาพจิต กายใจ
ก็คงต้องจำใจจากกันสู่ฝันแม้มันห่างไกล
ดูแลตน
อาจต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อ
ทุกชุมชน สนามกีฬา พาแข็งแรง
นี่คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล
มลภาวะ อีก พี เอ็ม เต็มไปหมด
สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ
เคลื่อนที่รถบริการงานหมันฟรี สิ่งแวดล้อมหลักประกันขั้นชั้นดี พิชัยมี ให้หมอนิ่มด้วยกลอนลา
เอ่ยคำลาทั้งทั้งที่ไม่เคยต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป ก็คงต้องจำใจจากกัน สู่ฝันแม้มันห่างไกล อ ต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อเลย หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ จากแล้วใช่ลา
บทกลอนนี้เป็นคำร่ำลา หากเก็บไว้ น้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ ผอ.นิ่มใจอยู่ใน ทุกๆห้องใจ ชาวพิชัยมอบให้เธอ